เราก็มาอยู่สำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ก็มีเกมไม่ใช้เน็ตมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะ เพราะว่าเกมไม่ใช้เน็ตค่อนข้างจะเยอะพอสมควรในช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตหรือว่ามองหาเกมไม่ใช้เน็ตน่าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
I was young and so naive, falling into love like such a fool. Yeah, I was dumb.
เกมแนว roguelite อาร์ พี จี กันบ้างแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเล่นมือเดียวได้นะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Warden of Light นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Warden of Light เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักธนูคนหนึ่งนะครับที่จะต้องลงไปสู่ใน dungeon แล้วก็ต่อสู้กับปีศาจแล้วก็ชีวิตรอดจากที่นั่นให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าเราเนี่ยจะตายนะครับยิ่งเราเล่นได้เยอะเท่าไหร่หรือว่าเก็บคะแนนได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยของเราเนี่ยจะได้ของหรือว่าได้ตังค์เนี่ยมาอัปเกรดตัวละครได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วตัวเกมเนี่ยมันจะมี skill up ระหว่างการเล่นด้วย แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกด่านได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเล่นด่านในแต่ละด่านก็จะมีปีศาจที่โหดที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่กินสเปคเครื่องแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะฮะเกมเล่นชิวๆอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นี่มีเกมเล่นชิลเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Magic Shelter นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Magic Shelter เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องช่วยเหลือผู้คนจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นั่นเองนะครับเนื่องจากไวรัสซอมบี้เนี่ยเกิดการแพร่ระบาดนะครับเราเนี่ยจะต้องช่วยเหลือผู้คนอยู่รอดให้ได้ ตัวเกมนะครับมันจะเป็นเกมแนว tycoon นะครับที่เราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการในด้านหลาย ๆ ด้านนะครับเพื่อให้รองรับเกี่ยวกับผู้คนที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลหรือว่าในสถานที่ที่พักพิงของเรา ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาตัว shelter ของเราอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับสถานที่ของเราเนี่ยก็จะมีความสะดวกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะรองรับผู้คนได้มากเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมภาพกราฟิกจะเป็นแนว สอง ดี แล้วก็เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะใครที่ชื่นชอบดูหนังแนวกำลังภายในแล้วก็เป็นแนวจีนโบราณจูเนียร์แล้วก็ยังหาเกมแนวสไตล์นั้นเล่นอยู่นะครับก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจอมยุทธที่จะต้องไป ท่องโลกยุทธภพด้วยตัวคนเดียวนะครับไปต่อสู้ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องพัฒนาฝีมือให้อยู่ในจุดสูงสุดให้ได้นะครับต้องบอกว่าตัวเกมนี้เนี่ยมีระบบค่อนข้างที่ดี ระบบของเขาเนี่ยมีความลึกมากๆนะครับทั้งตัวของศิลปะการต่อสู้เนี่ยมีให้เราได้เลือกใช้กันมากถึง สามร้อย กว่าทักษะก็รวมไปถึงอาวุธต่างๆ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถร่ำเรียนแต่ละสำนักได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีสำนักให้เราได้ไปเรียนกันค่อนข้างเยอะเลย โลกของตัวเกมเนี่ยจะเป็นโลกแบบ Open World เนี่ยครับเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับจะเดินไปในแต่ละภูมิภาคก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบกลางวันกลางคืนที่จะเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่เราเล่นด้วยเหมือนกัน ระบบการต่อสู้ของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ Turn Based ด้วยนะครับจะให้เราเนี่ยเลือกศัตรูได้ว่าเราเนี่ยจะโจมตีศัตรูตัวไหน เรานี่ครับยังสามารถอัปเกรดตัวละครครับแล้วก็นำเหล่าจอมยุทธต่างๆ มาอยู่ในปาร์ตี้ของเราได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนี้จะเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์ Pixel Art ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ ตัวเกมนะครับเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครซื้อไปคุ้มอย่างแน่นอน เพราะระบบของเกมนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dragon Quest X Offline นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมที่จะดัดแปลงจากรูปแบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เป็นเกมแบบคลาสสิกนะครับก็คือมันจะเป็นเกม OFFLINE เลยนำที่เราเนี่ยรับบทเป็นผู้กล้าเช่นเดิม แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับมันจะลดสเกลตัวละครลงมาให้มันเป็นแนว จี บี จี บี สุดน่ารักหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องของตัวเกมก็ยังอิงเป็นแบบเดิม ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถ Open World เล่นกับเหล่า เอ็น พี ซี ได้ด้วยจัดปาร์ตี้เหล่าผู้กล้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี quest ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกัน หรือว่ามี quest ต่างๆให้เราได้ไปทำภารกิจกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเกม Dragon Quest อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาหาเกมภาคใหม่ที่เป็นแนวสเกลเล็กลงมาอีกนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้ ตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะ บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะ เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือเกมอีกเกมนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crescent Beat นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Crescent Beat เนี่ยจะเป็นเกมที่จะคล้ายๆตัวของเกมโปเกมอนหน่อยๆก็คือเราเนี่ยจะต้องนำเหล่า monster เนี่ยไปต่อสู้กัน แล้วก็สามารถจับ monster เนี่ยมาเป็นของเราได้ด้วย แต่ว่าในการเรียกใช้ตัวของ monster เนี่ยเราเนี่ยจะใช้แผ่นเทปในการเรียกนะครับอาจจะแตกต่างจากโปเกมอนหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปรวบรวมเหล่าโปเกมอนต่างๆนะครับมาเป็นของเราแล้วก็รวมร่างกลายเป็นโปเกมอนใหม่ๆเพื่อจะต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งให้ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการท้าชิงในการแย่งชิงโปเกมอนด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบโลกแบบ Open World ให้เราวิ่งเล่นได้ตามที่เราชื่นชอบเลยนะครับมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะเราก็ยังอยู่กับเกม พี ซี กันอีกนะครับต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เน้นเกม พี ซี มากนะครับที่ลงให้บนมือถือเนาะสำหรับเจ้าตัว Turnip Boy Rob a Bank นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหัวผักกาดที่จะเข้าไปปล้นในธนาคารแล้วก็เอาเงินมาเยอะๆนะครับเพื่อมาอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับตัวเกมเป็นเกมแนว roguelike อาร์ พี จี เนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นจนกว่าเราเนี่ยจะตายนะครับหัวผักกาดที่ปกป้องแบงค์อยู่นะครับเขาเนี่ยจะกำจัดเราเหมือนกันเพื่อไม่ให้มาเก็บเอาเงินไปให้ได้ อาวุธปืนภายในตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถเลือกใช้ได้เยอะแยะมากมายทั้งมีอาวุธสั้น แล้วก็มีปืนให้เราได้เลือกใช้กันด้วย แล้วก็ตัวละครหัวผักกาดเนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะเหมือนกันก็จะมีแบบตัวตลกตลกหน้าแบบตลกตลกก็มีเหมือนกันนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็มีความผ่อนคลายมากๆเลยนะครับกราฟิกจะเป็นแนว pixel art นะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวคล้ายๆตัวเกมโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Psycho World นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะที่เต็มไปด้วยเหล่า monster ซึ่ง monster ในตัวเกาะแห่งนี้นะครับเราเนี่ยยังสามารถจับมาใช้งานได้ด้วยนะครับมาต่อสู้แล้วก็มาเลี้ยงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการ craft ของ craft item ด้วย สามารถตัดไม้สามารถขุดหินนำมา craft item ของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะมีความน่ารักไม่กินสเปคเลยแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นโลก Open World ด้วยนั่นเองนะฮะก็มาอยู่สำหรับเกมในสไตล์เล่นนะฮะเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า John Membo นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว John Membo เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทหารนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับศัตรูบนเกาะแห่งหนึ่งแล้วก็ช่วยผู้คนออกมาจากเกาะแห่งนั้นให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีความฮาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยตลกได้ง่ายมากๆในการเล่นในตัวเกมเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาเล่นกันดูนะครับมันมีอยู่ในนั้นเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับบางทีนะครับเราวิ่งไปถึงบ่อน้ำเราอาจจะโดนจระเข้กัดก็ได้หรือว่าเราวิ่งไปสู่ต้นไม้เราอาจจะโดนต้นไม้ตีตายก็ได้เหมือนกันนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความกวนมากๆภายในตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเมื่อเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับสู่จุดเริ่มต้นใหม่ถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้มีจุด checkpoint ภายในตัวเกมนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีกราฟิกแนวสไตล์ pixel art เลยนะมือถือสเปคต่ำเล่นได้นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินแล้วก็เป็นแนวอัศวินกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า West of Q ก่อนนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินที่จะต้องปกป้องอาณาจักรจากพวกเหล่าศัตรูสุดชั่วร้ายนะครับหรือว่าพวกปีศาจที่จะมาบุกอาณาจักรที่เราเนี่ยจะต้องเจอกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นตามด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเวลากำหนดด้วยว่าปีศาจเนี่ยออกมาถึงเวลาไหนนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีเพียงหน้าที่ในการกำจัดปีศาจให้หมดไปนะครับตัวเกมนะครับเรายังสามารถเลือกคลาสตัวละครได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาคลาสตัวไหนนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีอาวุธให้เราได้เปลี่ยนกันด้วยจะเป็นอาวุธที่เป็น โจมตีไกลโจมตีใกล้ก็ได้แต่ว่าจะเป็นอาวุธที่ป้องกันก็ได้เช่นเดียวกันกราฟิกภายในเกมนี้จะเป็นกราฟิกแนวสไตล์ polygon ด้วยนะครับแล้วก็เป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้เล่นก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเกมแนวซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie ดี เอ็น เอ Survival State นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เล่นตามด่านไปเรื่อยๆซึ่งด่านภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านที่เป็นบอสให้เราได้ไปยิงกันด้วยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็น่าจะเล่นง่ายมากๆเลยให้เราเนี่ยจะต้องยิงซอมบี้ให้หมดตามด่านเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันไม่ได้เยอะกราฟิกจะเป็นกราฟิกที่สวยนะเพราะว่าสร้างด้วย Unreal Engine ด้วยนะครับเนาะมือถือสเปคต่ำอาจจะมีความหน่วงความ lag ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพสวยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวจำลองสถานการณ์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่าอาคุซิจูรากันโคซานนั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าชื่อมันอ่านก็น่าจะยากมากๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าของหอพักนะครับที่เราเนี่ยจะต้องดำเนินธุรกิจหอพักให้อยู่รอดไปให้ได้นะครับซึ่งในการดำเนินธุรกิจหอพักนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องมีการหาลูกค้านะครับหาคนมาเช่าห้องแล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งห้องให้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นมีเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแบบ mini open world นะครับก็อาจจะเป็น open world แบบเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราได้เดินไปซื้อของหรือว่าเดินชมใน map ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาพกราฟิกในสไตล์ polygon นะครับไม่กินสเปคเลยนะตัวเกมนะครับจะมีภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆได้อีกเกมหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวผ่อนคลายแล้วก็เป็นเกมแนวระบายอารมณ์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tornado Alley Rampage นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าตัว Tornado เลยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปทำลายบ้านเมืองภายในตัวเกมซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเล่นตามด่านไปเรื่อยๆซึ่งด่านภายในตัวเกมนั้นเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปทำลายอะไรตามที่ quest ในแต่ละด่านนั้นเขากำหนดให้เนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆทอร์นาโดของเราเนี่ยมันก็จะมีความแรงที่ลดลงเรื่อยๆนะครับเนาะมันก็จะมีการหมดของทอร์นาโดด้วยนะครับถ้าเราเล่นไปถึงระยะหนึ่งตัวของเลขที่ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นอันหมดตัวเกมเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลยตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตามภารกิจไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยครับค่อนข้างสวยงาม มากๆเลยเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็ น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับใครที่อยากลองหรือว่าใครที่อยากเล่นเกมแนวทอร์นาโดนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกได้และระบายอารมณ์ได้ดี มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวเนื้อเรื่องที่กินใจมากๆเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Pi A Story of Rot นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นชายที่มีอาชีพที่เป็นช่างไม้และชายคนนี้นะครับที่เราเล่นอยู่เนี่ยเขาได้สูญเสียภรรยาที่เขารักไปนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบมันจะเล่าเรื่องราวปัจจุบันกับอดีตที่เขาอยู่กับภรรยา ก็ในการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยครับจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปของชายคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันจะมีความจำในอดีตที่ผุดขึ้นมาระหว่างการเล่นให้ผู้เล่นเนี่ยได้รู้ถึงเนื้อเรื่องภายในเกมว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วย แล้วก็กราฟิกภายในเกมหรือว่าเสียงดนตรีภายในเกมค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดี มากๆเลยนะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนว Click and Point แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีน้ำตาคลอก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมนี้เป็นเกม พี ซี แล้วก็มีทั้งมือถือให้เราได้เล่นกัน แต่ว่าตัวเกมจะอยู่ในฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับเกมเล่นเพลินๆเล่นมันๆกันบ้างแล้วก็เป็นแนวโรงเรียนกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า School Revenge นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม School Revenge เนี่ยจะเป็นเกมแนวแก๊งในโรงเรียนที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กันนะครับซึ่งตัวเกมไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆเพื่ออัปเกรด skill ให้แก่ตัวละครที่เราเนี่ยเลือกใช้กันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วย แต่ว่าเนื้อเรื่องภายในตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าตัวเกมเน้นหนักในการต่อสู้ระหว่างแก๊งในโรงเรียนซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างทำออกมาเหมือนเกมหนึ่งบน พี ซี เลยนะครับแต่ว่าภาพกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรระดับมือถือเลยทีเดียวนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่สามนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเนาะเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆอีกเกมนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Schoolboy Runaway Stealth นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างมีความเข้มงวดเนาะซึ่งในวันหนึ่งนะครับเขาเนี่ยอยากจะออกมาเล่นกับเพื่อนมากๆ แต่ว่าเขาเนี่ยเรียนไม่ดีเกรดตกนะครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เลยกักบริเวณภายในบ้านไม่ให้ออกไปเล่นกับเพื่อนนะครับเขาเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ซึ่งก็เป็นตัวเรานั่นแหละที่เราเนี่ยจะต้องเด็กชายเล่นเด็กชายคนนั้นแล้วก็หนีออกจากที่นั่นให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆตัวของเกมแกรนนี่เลยนะคุณยายแกรนนี่ที่เราเนี่ยต้องหนีออกจากบ้านหลังนั้นให้ได้ อารมณ์เดียวกันเลยนะครับเนาะมันก็จะมีการทำ quest ต่างๆ หรือว่าหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยหลบหนีได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ระบบตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวไม่ใช้เน็ตนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม